ตัดกันไม่ขาด แฟนๆ ชื่นใจที่สุด หลังแอฟ ทักษอรโผล่ร่วมเฟรมครอบครัวเตชะณรงค์ สวัสดีค่ะซิส เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่ทำเอาแฟนคลับปลื้มใจเป็นที่สุด 10 กุมภาพันธ์ 66 ภูผาเตชะณรงค์น้องชายของสงกรานต์เตชะณรงค์ได้โพสต์ภาพครอบครัวลงอินสตาแกรมซึ่งมีแอฟ ทักษอร อดีตพี่สะใภ้และหลานสาว น้องปีใหม่ร่วมเฟรมอยู่ด้วย โดยภูผาอุ้มน้องปีใหม่ และน้องโคโม่ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า หลานหรือลิง เริ่มแยกแยะไม่ออกละ แฮชแท็กผมถนัดแบบนี้ แฮชแท็กปีใหม่เท่ แฮชแท็กเลี้ยงหลานงานถนัด หลังจากนั้นแอฟก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ลูกลิง รักอาผามาก ไม่ยอมปล่อยเลย ปวดหลังไหมคะ และก็ยังมีคอมเมนต์จากแฟนคลับ อาทิเช่น ดีต่อใจที่เห็นแม่แอฟพาน้องปีใหม่มาหาคุณปู่คุณย่า และร่วมเฟรมถ่ายรูป แม่แอฟพาน้องปีใหม่มาบ่อยๆนะคะ ดูแล้วอบอุ่นดีจัง เด็กๆรักอาผา อาผาใจดีที่สุด มีแอฟด้วย อาผาของหลานๆ อบอุ่นเสมอ น่ารักอบอุ่นที่สุดเลยจริงๆนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ